ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นนะคะ เป็นโพสต์ค่ะจากเพจคนรักบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่เพิ่นได้แชร์มาค่ะ เป็นโพสต์ที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์พี่น้อง ก็เลยขออนุญาตนะคะเจ้าของโพสต์นี้นะคะ ออกมาเว้ามาคุยสู่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ บางคนก็เขาอาจจะเข้ามาบ่ถึงโพสต์นี้นะคะ พี่น้องคะออกมาพูดให้ฟังว่าโพสต์นี้อ่านแล้วรู้สึกมีประโยชน์ทั้งสองกำสองฝ่าย ในเมื่อเรื่องเล่ามันบ่จบบ่สิ้นลุกลามไปใหญ่ค่ะ เพราะว่าอย่างกรณีที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ก็คือคอมเมนต์ที่โจมตีระหว่างนางเอกซึ่งเคยอยู่ในหมอลำเสียงวิหกมาก่อนนะคะ แล้วโตเจ้าของบอสของหมอลำเสียงวิหกก็โดนกระทบอย่างรุนแรงพี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะยายสิทธิ์ขออนุญาตโพสต์นี้นะคะ เอามาอ่าน คิดว่ามันมีประโยชน์นะพี่น้อง อ่านมึงแล้วรู้สึกว่าเออเข้าท่ามีประโยชน์นะคะ เพิ่นออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าสำหรับผมรู้สึกว่าพวกคลิปเก่าๆที่บอสเล่นคู่ที่ไม่ใช่แพรวธิดา ผมว่าลบคลิปออกจากเพจต่างๆและ YouTube ซะ ไม่งั้นเขาก็จะพากันแชร์และดูดจุ๊บคลิปไปตัดลงไม่จบครับ เพราะมันห้ามยากเดี๋ยวก็คลิปเดียว เดี๋ยวก็คลิปเดี๋ยวก็แคปจากกลุ่มปิดเก่าๆมาลงอยู่นั่นแหละ เวลาศิลปินแต่ละฝ่ายก็โดนด่าบ้างละเจอคอมเมนต์แรงๆบ้าง เจอคอมเมนต์แรงๆบ้าง และแล้ว เอฟ ซี แต่ละฝ่ายก็โวย ตีกันเถียงกันในคอมเมนต์ บัดนี้คนเสียคือศิลปิน เอฟ ซี บางคนบอกไม่ยุ่งแต่ก็เห็นบางคนไปโพสต์ ไปเม้นด่านางเอกในวง ไม่ว่าจะใครก็ช่าง คุณคุณไม่ให้เกียรติคนที่คุณรักและคนที่คุณติดตามเลย เศร้าเด้อสิจมปลักกับอดีตกะอยู่หลุมจะของ ไม่ต้องมาสอดส่องวงเขา มันผ่านมาโดนแล้ว ว่า ว่าแล้วกับปั่นวิวให้อีหลาน้อยดีกว่า โพสต์ได้เพิ่นกะบ่เซาปั่นป่วนวงกะเห็นคลิปหรือรูปหวานๆฟินๆผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเพิ่นว่านะคะ อันนี้คือเพิ่นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นพี่น้อง เพิ่นออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับการที่เรื่องนี้สิยุติเพิ่นอยากให้ลบคลิปเก่าๆซึ่งเป็นคลิปในอดีตที่มันผ่านมาแล้วมันจบมาแล้วนะพี่น้องคะเพิ่นอยากให้ลบออกถ้าบ่ลบออกก็สิมีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆพี่น้องเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วคนที่เสียหายนั่นก็คือศิลปินทั้งสองกำสองฝ่ายคนที่จุดชนวนก็คือ เอฟ ซี พี่น้องคนที่ว่าฮักศิลปินได้บัดนี้เนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้พี่น้องคะถ้าเฮาฮักศิลปินทั้งสองกำสองฝ่ายเฮาก็อย่าเฮ็ดข่าวที่แบบอย่าเอาเรื่องเก่ามาเล่าแหมพี่น้องคือเรื่องมันจบไปแล้วเฮาฮักเฮาก็รู้แล้วว่าเฮาฮักเฮาก็ชื่นชมแยกกันเบิ่งได้พี่น้องเฮาบ่ต้องจับเอาขึ้นมาตัดต่อเห็นรูปฟินๆเห็นรูปอดีตเห็นรูปเก่าๆค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องซ้ำซากเป็นเรื่องที่ยุคจมปักอยู่กับอดีตมันบ่ไปไสมาไสพี่น้องความคิดของเฮามันบ่เจริญงอกง่ายเงยไปหนาเลยคือจมปลักอยู่กับที่ค่ะแล้วศิลปินน่ะให้เพิ่นได้ทำงานพี่น้องให้เพิ่นได้ทำงานแบบสบายใจค่ะอย่างอ่าบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นก็ต้องโดนเนี่ยบอสนกพงศกรเพิ่นก็โดนสำหรับคอมเมนต์แล้วก็เป็นอีหยังที่แบบก่อกวนจิตใจของอยู่ของเพิ่นอยู่เรื่อยๆแหมพี่น้องคือบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเพิ่นน่ะจบไปแล้วต่างฝ่ายจบไปแล้วทั้งสองกำสองฝ่ายยุติลงเอยหรือว่าแยกกันทำงานโดยดีบ่มีอีหยังแล้วจบไปนานแล้วสองปีแล้วแล้วคนที่บ่จบบ่สิ้นคือ เอฟ ซี คนที่ว่าฮักศิลปินพี่น้องจับเรื่องเก่าๆมาขุดมาคุยมาต่อเติมมานู่นนี่นั่นจนว่าบางครั้งพี่น้องคะศิลปินเพิ่นรับบ่ไหวเด้ค่ะกับภาพอีหยังที่มันแย่คนเรามีอดีตหมดพี่น้องอดีตที่ไม่ควรจำเราก็มีทุกคนอดีตที่น่าจำก็มีฉะนั้นค่ะถ้าความคิดเฮาเจริญไปหนาน่ะเราควรจำในอดีตที่ดีจำในอดีตที่มันมีความสุขอันไหนที่ทำให้เรามีทุกข์หรือว่าอดีตอันไหนที่ทำให้เฮาเป็นทุกข์นั่นแหละพี่น้องจงลืมก้าวออกไปสำหรับโตศิลปินแล้วยายสิเหลือเชื่อว่าเพิ่นจบไปแล้วเพิ่นจบไปแล้วเพิ่นลืมอดีตไปหมดแล้วแล้วคนที่บ่ลืมอดีตนั่นคือ เอฟ ซี อ่าบ่ผิดที่หมู่เจ้าชื่นชอบข้อยก็ชอบคือกัน ข่อยแฮ่งมักข่อยเบิ่งหมอเล็บหมอลำเป็นก็ย้อนคู่จิ้นพี่น้อง อันนี้ข่อยเว้าจากใจเลยข่อยเบิ่งหมอลำเป็นย้อนคู่จิ้นข่อยมักข่อยอินข่อยม่วนข่อยมีความสุขที่ข่อยเห็นข่อยยิ้มไปนำค่ะแต่ข่อยเข้าใจเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะว่าคนเฮา กว่าสิมาอยู่จุด จุดหนึ่งของเฮาได้นี่เราผ่านอะไรมามากมายแต่เราไม่ควรจดจำอดีตที่ทำให้เราเศร้าหมองแม่นบ่พี่น้องฉะนั้นแล้วนะคะอยากจะขอฝากไปถึง คนที่ป่วนหรือว่าคนที่คอมเมนต์ทำให้เพิ่นได้รับ ความเสียหายนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เศร้าซะพี่น้องคะเศร้าซะปล่อยให้เพิ่นได้ทำงานปล่อยให้เพิ่นได้มีความสุขกับปัจจุบันให้เพิ่นก้าว ไปข้างหน้าอย่างมีความสุขทั้งสองกรรมสองฝ่ายพี่น้องคะ ถึงแม้ว่า เฮาเฮ็ดออกไปด้วยเจตนาหวังดี คนที่บ่มักอาจสมมุติว่าสมมุติยายสิทธิ์ชอบคู่จิ้นคู่นี้ยายสิทธิ์มีความสุขที่ยายสิทธิ์ได้เอาขึ้นมาโพสต์ได้เอาขึ้นมาเว้าแม่นบ่ บัดนี้อีกผู้หนึ่งน่ะที่บ่แม่นยายสิทธิ์น่ะเข้ามาเห็นคอมเมนต์นั่นน่ะคอมเมนต์ที่เป็นคู่รักคู่ฟินกันน่ะ แล้วเข้ามาบัดที่นี่เข้ามาแซะล่ะบัดนี้โน่นนี่นั่น นั่นค่ะจุดบอดมันอยู่หม่องหัน แต่คนที่ชื่นชอบเราต่อไปเฮาควรแยกออกซะพี่น้องบ่ต้องจับคู่เพิ่นมามาฟีนหรือว่าจับคู่มาต่อกันแล้วก็ มาเล่าให้มันบ่จบบ่สิ้น ชอบอยู่ในใจเฮานี่พี่น้องสมมุติว่ายายสิชอบศิลปินทั้งสองท่านบอกมาแต่ใดแล้วเนาะว่าชอบทั้งสองท่าน อยากเบิ่งฝ่ายหญิงยายสิทธิ์ก็เข้าไปเบิ่งที่ฝ่ายหญิงเพิ่นไปแสดงอู้ยมีความสุขพี่น้องเพิ่นแสดงกับไผเฮาก็มีความสุขเฮาฮักจากใจเฮาฮักจุดนั้นเฮามักศิลปินฝ่ายชายโอเคอยู่ไกลปานใดข่อยก็หอบสังขารไปพี่น้องข่อยมัก จังซี่แหมนั่นล่ะพี่น้องฝากไปถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะถ้าเฮาฮักศิลปินทั้งสองกรรมสองฝ่ายเฮาจงทำให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นก้าวไป จังสิมันบ่จบสิ้นมันทำให้เรื่องอีลาค่าสั่งแหมพี่น้องทั้งๆที่ตัวเพิ่นน่ะจบไปแล้วมันไม่จบอยู่ที่ตัวเราค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ